เราบ้างฟังมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เออ
นะลูกของเราเป็นไงครับ
ขอบคุณค่ะ
feedback ชื่นใจไหมเอ่ย
อืม
โอ้ดีใจดีใจ เพราะว่า เหมือนกับมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรลองทำอะไรใหม่ๆเหมือนลองแต่งดูลองกำกับเองลองทำอะไรเองก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจที่พอออกไปแล้วแบบคนชอบก็เลย happy ค่ะ
อย่างที่บอกแต่งจากเรื่องราวของพี่บิ๊ก
คือจริง ๆแล้วนะตอนแรกสุดอะแต่งจากความรักแหละ คือจินตนาการว่าแบบ ถ้าฉันมีความรักฉันจะรักอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าแบบจะทำ MV ยังไงให้แบบ ให้เราอิน ก็เลยถ่าย feed ไปเจอนั่นแหละค่ะโพสต์หนึ่งของแฟนคลับพี่บิ๊กแล้วเรารู้สึกว่า พี่เขาเสียไป10 กว่าปีแล้วเนาะแต่ว่าเขายังรักอยู่เลยอะเขายังดูแลครอบครัวอยู่เลยอะเราเลยรู้สึกว่ามันเป็น ความรักที่มัน unconditional มากๆอะก็เลยอยากทำเรื่องนี้ ก็เลยแค่แบบ message ไปหาเขาใน Facebook แล้วบอกว่าเออชื่อก้อยนะคะ อยากไปสัมภาษณ์คุณพ่อพี่บิ๊กได้ไหม
อืมอืม
เออแล้วเขาก็ให้ไปอะไรประมาณนี้
อืม
ก็เลยดีดีดี happy
ค่ะคือด้วยบรรยากาศของเพลงนี้ความรักหลายคนก็เลยว่าเออหรือว่าก้อยยังไงหัวใจชุ่มชื้นอะไรเงี้ยพออนุญาตโยง
หวานแหวว
อ๋อไม่ค่ะ คือหนูชอบจินตนาการหนูรู้สึกว่าอะไรที่มันอยู่ในตัวหนูหรือว่าไปได้ยินเรื่องของคนอื่นมาหนูก็จะพยายามหาอะไรลงอะปกติเราก็จะเขียนบทบ้างบางทีเราก็หาเรื่องพูดใน
อืม
YouTube บ้างแต่ อันนี้มันเหมือนลองหา skill ใหม่ก็เลยเอามาลงกับเพลงแทนเลยประมาณนี้ค่ะ
อืม
แค่คนมีความรักก็ฟังได้
คนมีความรักฟังได้จริงๆก็ว่ารักหลายรูปแบบเป็น ก็นำเสนอในมุมแฟนคลับใช่ไหมแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ว่ารักทุกรูปแบบใช้ได้หมดเลย ค่ะ
อืม
ค่ะขอเลย
มาถามเรื่องนิกกี้เลยค่ะล่าสุดที่เขาไปให้
ได้ค่ะ
เออ
สัมภาษณ์แบบ
ดอกไม้
เชิงแบบ ส่งดอกไม้ให้ก้อยแล้วก็มี
อืม
เออ
ข้าวหมูหมาบอกว่าอย่าแบบอย่าตายนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ถ้าตายแล้วก็คือจะไม่ได้คุยกับก้อยแล้ว
อ่า
บอกว่าหมาอย่าห้ามอะไร
คำถามคืออะไรนะคะ
หมาเขาบอกหมาห้ามตาย
หมาห้ามเป็นอะไรนะ
หมา
ห้าม
อะไร
เป็นอะไร
ตายนะ
อย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่าถ้าตายแล้วไม่ได้คุยกับ
เหมือนเขา เอาหมามาเป็นตัวกลาง
เขาอ้าง
ในการแบบคุยกับเรา
ไปคุยกับเรา
ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้คุยไม่ได้
เออ
เหมือน
เจอ
พูดง่ายๆหมูเขายังมีเยอะแยะอ่ะ
อืม เออ
กับเราอ่ะ
เออขออนุญาต
หนูเพิ่งเจอเขาเมื่อวานเลยค่ะถ่ายด้วยกันถ่ายด้วย
เอ อ
ยังไง
กัน หนูว่าหนูอย่างที่บอกคือ หนูกับพี่นิกกี้เป็นเพื่อนกันนะพี่
อืมอืม
ค่ะ
แต่ถ้าถาม คือถ้าจะตอบแบบ play safe เอาที่พี่อยากรู้นะคือ ถามว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเรื่อยๆ ถ้าตอบแบบ play safe หนูก็ไม่รู้
อืม
เพราะว่ามันก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไง ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าตอบเอาแบบ real ๆ ความรู้สึกวันนี้อะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เราเป็นในความเป็นเพื่อนกันอะจริงๆมัน healthy มากเลยอะ
อ่า
ณวันเนี้ย
อืม
เราไม่ได้คาดหวังอะไรต่อกันมาก เราหวังดีต่อกัน อยากให้อีกฝั่งหนึ่งได้ดีอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าในสิ่งที่มันเป็นนะวันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดี
อืม
คือทุกวันนี้คุยกับเรื่องน้องหมาอย่างเดียวเลยว่าไม่มี
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็น้องไนล่าเนี่ยแหละค่ะ
เออ
หรือมากที่สุดก็อาจจะแบบ ไปถ่ายหกจักรไหม
อืมเออ
อะไรแบบเนี้ยก็จะแบบ เล็กๆน้อยๆหรืออาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าช่วงนี้คุณพี่มีประเด็นสังคมคุณพี่ไหวไหมคะเหมือนเพื่อนกันที่เรารู้สึกว่าถามไทยมันก็ไม่ได้มานั่งคุยอะไรกันทุกวันขนาดนั้น
เออ อืม อืม อืม
มันจะ
ค่ะ
เขามีแบบหยอดหยอดใดๆให้เรารู้สึกปะ
ไม่หยอดไม่หยอด
เออ
รุ่นนี้ไม่หยอด
แต่เขาบอกว่าเขาอยากปรับปรุงตัวแบบเพื่อก้อย
เออ ใช่ที่เขาไปออกรายการมา
เพื่อตัวเอง
เขาบอกเพื่อก้อย
เออ
เพื่อตัวเอง ก้อยรู้สึกว่าคือถ้าให้ก้อยบอกก็บอกว่าถ้าเขาจะปรับปรุงอะไรสักอย่างต้องเพื่อตัวเขาเองซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ในฐานะเพื่อนหนูก็จะหวังที่สุด
อื ม อืม
ถ้าเขาพูดว่าไม่เขาพูดว่าเพื่อหนูเหรอ ไม่หรอกเพื่อตัวเขาเองแต่ก้อยว่าเขาโตขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วจริงๆแล้วว่าหนูบอกตลอดว่า เขาเป็นคนรู้ตัวเองเขา
อืม
เป็นคนเก่งในสายตาหนูแค่ว่ามีสติไหม
อืม อืม อืม
ในการทำสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นหนูจะบอกเขาเสมอว่าแบบมีสติใจเย็นกับทุกอย่างนะจริงๆเขารู้อยู่แล้วค่ะว่าเขาจะทำอะไร
เหมือนมันมีหนังชื่อ Begin Again นะคะ
Begin Again
มีโอกาสนะ Begin Again
เอ อ
หนังเรื่องนั้นเหรอคะ
เออ
หนูได้รับเล่นหรือเปล่า
เออ
อ๋อ ยังตอบไม่ได้อะแต่ก็ถ้าเอาวันนี้ก็อย่างที่บอกเป็นแบบนี้หนูว่า
เออ
healthy
จริงจริงๆ
อืม
ใช่
คนรอบข้างแบบตัวนิกกี้อะค่ะเหมือนเขาพยายามจะแบบนิกกี้ง้อเธอะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมแบบสารถึงเรา
อืม อ่า
เขาแปลกนะคนรอบข้างจะไม่ค่อยบอกอะไรหนูมากมาย
อืมอืม
เออ
หนูอาจจะพอเห็นบ้างแต่ก้อยว่า เราโตแล้วก็เราจะใช้ชีวิตที่มันง่ายๆอ่ะหนูรู้สึกว่าใครอยากทำอะไร
อืม
ซื่อสัตย์กับตัวเองจะเอาอะไรตัดสินใจให้ชัดเจนสำหรับหนูหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ชัดเจนในตัวเองประมาณนึงว่าณวันนี้หนู
อืม อืม
happy แบบไหน
อืม
อย่างเวลาไปสัมภาษณ์ที่ไหนอ่ะนิกกี้เขาจะพูดถึงก้อยประมาณว่าแบบ
ใช่
อยากกลับเขาพูดเหมือน feel อยากกลับไปอ่ะเออสำหรับตัวพี่ก้อย
อยาก return อ่ะ
เออแต่เขาบอกว่าไม่กล้าในรายการ
เอง เออเขาบอกว่าเขาอยากกลับไปแต่เขาไม่กล้า
เราเป็นคนดุหรือเปล่า
เราเป็นคนดุหรือเปล่า
เพราะเราเป็นคนชัดเจนไง
เพราะว่า
หนูรู้สึก <laughs> เป็นคำถามที่อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกคนอื่นใช่ไหม
อืม
หนูไม่วัดอะไรจากการที่เขาบอกใคร
อืม
ถ้าใครต้องการอะไรจากหนูต้องบอกหนูเท่านั้น
อ่า
แล้ว
ไม่บอกทุกคนในโลกนี้เลยสำหรับหนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากมานั่งตีความหรือให้สังคมมาบอกหนูว่า
อ่า
เธอควรใช้ชีวิตแบบนี้สิเพราะมีคนบอกฉันมาอย่างนี้หนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายกว่านั้นแล้วจริงๆแล้วความง่ายมันคือถ้าเราต้องการอะไรสักอย่างเราไม่ต้องบอกคนอื่นก็ได้
อืม
อะไรแบบเนี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าจากคำถามนี้ หนูไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับหนู
อืม
แต่เขาไม่เคยมาถามก้อยหรือคุยกับก้อยจริงๆจัง
เออ ตรงๆไม่เคย
ไม่ค่ะแล้วก็เป็นความเรามีความสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นระหว่างกันตลอดเวลาที่เราตั้งแต่เลิกกันมาเนาะจนถึงวันนี้คือห่วงใยกัน
อืม อืม
ห่วงใยหวังดีแล้วก็คุยแต่เรื่องดีๆที่มันเป็นห่วงกันอะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า เธอฉันจะมาง้อเธออะไรอย่างเงี้ยพอยนี้ไม่มีเลยค่ะไม่มี
อ่า
หรือเป็นเพราะว่าเราเบรกเขาก่อนหรือเปล่า เขาเลยไม่กล้าเอ่ย
เราเบรกเขาก่อนไหม เบรกเขาต่อหน้าเขาเหรอคะหรือว่า
เออหมายถึงแบบอาจจะคำพูดใดๆที่แบบทำให้รู้สึกว่าแบบเขาไม่กล้าเอ่ยออกมาคำนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไปสื่อสารออกไปอะไรอย่างงี้เออ
อุ้ยคุณพี่เดี๋ยวรู้สึก <laughs> พูดยังไงดีวะก็ไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นไปได้พลังงานของเราหรืออะไรบางอย่าง
อืม
เออ
เออ
แต่หนูรู้สึกว่าเรื่องนี้มันง่ายอ่ะอย่าทำให้ชีวิตมันยากอ่ะจะแบบ
เออ
คือถ้าเขาชัดเจนอะไรสักอย่างกับตัวเองแล้วมาบอกหนู หนูมีความชัดเจนบางอย่างที่จะบอกเขาอยู่แล้ว ซึ่งสำหรับหนูอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ ต้องบอกให้คนอื่นรู้ด้วยซ้ำ
อ่า อ่า
แค่นั้นเอง
อืม
หมายถึงโสดตอนนี้
รู้โสดค่ะลูก
แบบไม่มีใครเข้ามา
โสดไหมคะ
โสดแล้วมีคนมา
มีเออ
จีบ
เออมีคนขายขนมจีบมะ
ได้ๆมาขายขนมจีบไหม
มีบ้างปกติแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่า
อ่า
จะมีแฟนเร็วๆนี้แน่นอน
อืม
อีกยาวไกล รู้สึกได้ถึงหนทางที่อีกยาวไกล
อืม
พี่ทำหน้าสงสารหนูไปเลย
ไม่ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเออ
ไปด้วยกันใช่ใช่ใช่อีกยาวไกลไม่รีบค่ะไม่รีบ
อ่า
เออ
อ่ะโอ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เค
เย้
ก้อยครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ insert นิดนึง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ